Hello YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะมา ลานโล่งๆหน่อยนะครับ มาบินครับ ก็จะมาทดสอบบินโดรนใน Mode ต่างๆนะครับผม ในโดรน DJI Air สอง S ของผมนะ สถานที่ทดสอบก็เป็นลานโล่งๆแบบนี้นะครับ ลานโล่งๆเป็นที่ดินของ ใครก็ไม่รู้นะครับ ก็ต้อง ขออนุญาตใช้ที่ดินท่านที่ของท่านด้วยนะครับ ในการถ่ายทำ บินโดรนของผมในครั้งนี้นะครับ ผมก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ จะมี เสียงรบกวนเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น ติดกับถนน สี่ร้อยสิบ ปีนะครับผมโอเคครับ ก็เราจะทำการ บินทดสอบ Mode ต่างๆกันเลยนะครับผมนะครับ ผมจะลองใช้ Mode เอาหันหน้านี้ มันเซ็นเซอร์นะครับ อ่า อยู่ไหนละวะ ใช้ Mode ต่างๆ เอ้าทำไมไม่ได้วะเฮ้ย ผมจะใช้ Quickshot ดูนะครับผม โดรนก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ ต่อไปเป็น Mode อะไร ออกยังไงเราก็ได้ ต่อไปเป็น Mode rocket นะครับ ผมจะใช้เป็น Mode rocket นะ rocket ก็คือ โดรนมันจะบินพุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ rocket นะ วัดเป้าหมายอีกที สตาร์ทนะครับผม โดรนก็จะพุ่งขึ้นไปข้างบน โอเคครับ Mode แรกเราจะมาลอง อ่าโดรนนี่นะ ใช้โดรนนี่นะครับ ก็จะป้าย ที่เป้าหมายของผมนะ โอเคแล้วก็สตาร์ทนะครับ
Three, two,
มันก็จะนับถอยหลัง
one.
โดรนก็จะถอยห่างออกไปนะครับผม ถอยห่างออกไป นะครับ อย่างที่เห็นนะ มันก็จะถอยห่างออกไป อ่า เก้าสิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะกลับมานะครับผม ก็จะกลับมาที่เดิม ฝนก็ทำท่าจะตกอยู่นั่นแหละ เนาะ อ้าวต่อไปโหมดอะไรดี โดนนี่แล้วก็ rocket นะ โหมด rocket หรือจรวดนั่นเองนะ
Three,
โดรนก็จะพุ่งขึ้น
two, one.
อ่าตรงนะครับผมตรงๆเหมือนจรวด เหมือน อย่าง สมชื่อนะครับ rocket นะครับ เย้ ขึ้นไป นะครับ rocket ถึงจุดจุดหนึ่งมันก็กลับลงมาเหมือนเดิมนะครับ ลงมาแล้ว โอเค โหมดต่อไปเลย Circle นะครับ Circle นะครับก็คือบินเป็นวงกลมเนาะ เอาป้ายเป้าหมายอีกที สตาร์ทเลย
Three, two,
two one
one.
go นะครับโดรนก็จะบินรอบ รอบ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 ขอบคุณนะ นะครับ จะบินรอบวัตถุที่ผม ป้ายเครื่องหมายไว้ก็คือผมกับ รถกระบะของผมนั่นเองนะ ก็คือ circle วงกลมนั่นเองนะ แล้วก็โดรนก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ อ้าวโหมดต่อไป helix นะครับผมโหมดก้นหอยนะเป็นวงกลมเหมือนกันแต่จะมันจะวนเป็นก้นหอยนะครับผมอ้าว
Three, two,
two one
one.
go นะครับ ไปไปไป วนเป็นก้นหอยนะครับ เนี่ย มันจะก็ค่อยวนขึ้นไป โค้งเวิ้งวางออกไปนะครับเป็นก้นหอยนะครับ แล้วจบก็จะกลับมาที่เดิม แต่ทำไมมันสั้นจังนะ เออก็ไม่รู้ว่ามันตั้งเวลาได้ไหม ยังไม่ทดสอบทดสอบดูไหมเนี่ย <laughs> คือมัน ตั้งโหมดต่างๆมันมันมันใช้ได้อยู่แล้วแหละแต่ เวลามันค่อนข้างจะสั้นนะไม่รู้ว่ามันจะตั้งเวลาได้หรือเปล่านะครับเอาโหมดต่อไปโหมดอะไรมั่ง บูมแรงนะครับผมเอาบูมแรงไป ฟ้าก็ร้องนะ อย่าสุภากันได้เว้ย
Three, two, one.
ไปโหมดบูมแรง บูมแรง อ้าวจะเป็นยังไงนะบูมแมลงอย่าไปชนต้นไม้ได้ไปเฮ้ยบูมแมลง <laughs> อย่านะ หลายหมื่นอยู่นะจิ้วบูมแมลงกลับมาแล้วบูมแมลงอะไรเนี่ยมันให้ไปด้านนี้ใช่ไหมเอาเอาอีกที
Three,
two
two,
one
one.
go นี่ครับบูมแมลงเพราะว่าตัวฉันเป็นดังบูมแมลงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วตะนัง <laughs> ต่อไปโหมดเชี่ยอะไรล่ะ <laughs> มีโหมดเชี่ยเลยนะ Asteroid คืออะไรอ่ะอ้าวอยากรู้ก็ต้องลองดู
Three, two,
วัน
one.
นะครับ Asteroid คล้ายๆกับโดรนนี่นะครับแต่โดรนจะบินถอยหลังออกไปแล้วก็สูงขึ้นนะครับโดรนนี่บวกกับ rocket นะครับผม Asteroid เนี่ยเนี่ยขึ้นไปสูงเลยแหละสูงเลี้ยวนะครับลงมาสิโว้ยแล้วเนี่ยกล้องผมไม่ได้บังคับนะมันไปเองของมันนะครับเนี่ยโอ้โหหมวดนี้นานหมวดนี้นานหมวดนี้นานครับ Asteroid นะเห็นการก่อสร้างทางรถไฟเลยนะครับผมยิงนกเอ่อยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวครับอ่ะโหมดสุดท้ายแล้วกันใช้โหมดติดตามนะครับผมฝนมาอีกแล้วพระเจ้าให้ตายเถอะ